ครับ วันนี้มาที่ ปราสาทเมืองแขกนะครับ อายุประมาณ1,000 กว่าปีนะครับ ปราสาทหลังนี้ เก่าแก่กว่าเขาพระวิหารนะครับ เขาพระวิหารก็ราวๆพุทธศตวรรษที่ 16 นะครับ ในสมัย พระเจ้าสุริยะวรมันนะครับ อันนี้ทางเข้า ก็ อยู่ทางทิศเหนือนะครับเนี่ย ดูต้นนี้ต้นแจงต้นนี้นะแม่ต้นไม้การ์ตูนครับเนี่ย ต้นไม้การ์ตูนครับดูสวยดี เก่าแก่มากนะครับทนทานทนแรง มาถ่ายทำหน้าแล้งนะครับ ดูความทนทานของต้นไม้ที่รอดมาได้นะครับ หลายร้อยปีแล้วครับนะ ต้นผุหมดแล้วแต่ไม่ตายนะครับ ทนทาน ครับ นี่คือ ปราสาทเมืองแขกนะครับ ปราสาทเมืองแขก บริเวณนี้ เป็น แหล่งอารยธรรมนะครับ บริเวณสูงเนินเนี่ยเป็น แหล่งที่ห้อมล้อมด้วยอารยธรรมโบราณนะครับที่เก่าแก่มากนะครับ ผมเคยมาถ่ายทำหลายทีแล้ว แต่ว่าวันนี้ ว่าจะให้มาดู นารายณ์บรรทมสินธุ์นะครับที่เก่าแก่ที่สุด ในประเทศไทยนะครับ รูปจำหลัก พระนารายณ์บรรทมสินธุ์นะครับ ในปราสาทหลังนี้นะครับ แม้ว่าจะดูแล้วก็ ยัง แบบว่าอาจจะไม่สวยงามเท่ากับ ที่สร้าง ที่เขาพนมรุ้งในพุทธศตวรรษที่ 16 นะครับ ก็คิดว่า เป็นการออกแบบยุคต้นๆครับการออกแบบ นารายณ์บรรทมสินธุ์นะครับ รองลงมานะก็อาจจะเป็น ปราสาทหนองหงส์นะครับถ้า จำไม่ผิด ปราสาทหนองหงส์บุรีรัมย์ก็ประมาณพุทธศตวรรษที่ 16 นะครับ ก็ประมาณนั้นนะแต่ว่า ปราสาทหลังนี้เก่าแก่กว่าครับ ชิ้นส่วนเหลือแค่นี้นะครับแล้วก็อันนี้เสาแปดเหลี่ยมนะครับเพื่อให้ระลึกถึง เสาอโศกนะครับ เนี่ย ทางเข้าประตูทวารวดีนะครับนี่ทวารนะครับ <laughs> เพื่อให้ระลึกถึงเสาอโศกนะครับ เดี๋ยว ก็จะใส่เสาอโศกไว้ ตรงประตูนะครับทางเข้า ให้ระลึกถึง มรรคมีองค์8นะครับเพราะว่าเป็นเสาแปดเหลี่ยมเห็นไหมครับแกะสลักสวยเพื่อให้เป็นจุดเด่นให้น่ามองนะครับ คนมาเดี๋ยวมองปุ๊บโอ้นี่สวยจังเลย นั่นแหละเขาเห็นเป็นเสาแปดเหลี่ยมเขาก็ไปคิดละ เสาแปดเหลี่ยมมาจากอะไรนะครับ หมายความว่าอย่างไรนะครับเพราะว่านี่ศาสนสถานเนี่ย ก็เป็นอย่างที่ผม เคยอธิบายมานะครับก็คือ เทพเจ้าพราหมณ์หนุนพระพุทธศาสนานะครับ เราถึงได้มีเทพเจ้าพราหมณ์อยู่ ตาม บริเวณองค์ปราสาทนะครับก็ประดับประดาไว้นะครับ นี่คือนารายณ์บรรทมสินธุ์นะครับ ที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยนะครับผมว่างั้นนะครับ นารายณ์บรรทมสินธุ์ที่เก่าแก่ที่สุดนะครับก็เหลือให้ เห็นอยู่แค่นี้ที่บอกว่าเก่าแก่เพราะว่าผมดูตาม จารึกนะครับจารึกบอกว่า ปี 1,500 กว่าๆนะครับ ก็ กว่าจะสร้างเสร็จกว่าจะเขียนจารึกนะครับมันก็ต้องนับย้อนหลังไปอีกเป็น10 ปีนะครับกว่าจะเสร็จองค์ปราสาทหลังนี้ต้องใช้เวลานะครับ เนี่ย พญานาคเหลือแค่นั้นนะครับ แล้วก็หลักฐานอื่นๆก็ เอาไปเก็บที่พิพิธภัณฑ์พิมายแล้วนะครับพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพิมายนะครับเพราะว่าบริเวณนี้ยังไม่มี <coughs> เจ้าหน้าที่มาเฝ้าดูแล ต่อเนื่องนะครับเห็นกำลังทำอยู่นะครับ เนี่ย แหละครับ นารายณ์บรรทมสินธุ์ที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ เนี่ยประมาณ 1,000 กว่าปีนะครับ <laughs> นครวัดก็แค่900 ปีนะครับ <laughs> 800-900 ปีนครวัดนะครับนารายณ์บรรทมสินธุ์นะครับ เก่าแก่กว่า นารายณ์บรรทมสินธุ์ ทางอีสานใต้นะครับผมว่างั้นนะครับถ้าหากว่ามีนารายณ์บรรทมสินธุ์ที่เก่าแก่กว่านี้ก็ นำมาอ้างอิงได้นะครับผมก็จะได้ศึกษาตามนะครับเท่าที่ผมตรวจมานะครับ แม้ว่าจะเหลือซากอยู่แค่นี้แต่ให้มองให้เห็นว่านี่คือนารายณ์บรรทมสินธุ์นะครับ น่าจะเป็นนาคห้าเศียรนะครับ อันนั้นก็ คงจะเป็นพระมเหสีของพระนารายณ์หรือพระวิษณุนั่นแหละครับอันเดียวกันปางเดียวกันนะครับ นั่นแหละครับ เนี่ยแหละ ที่มาของ นารายณ์บรรทมสินธุ์นะครับ เนี่ยก็อยู่ในปราสาทหลังนี้นะครับผมต้องย้อนกลับมา อธิบายอีกเพราะว่าปราสาทหลังนี้มันมีจุดสนใจหลายอย่างนะครับ มันมีจารึกแต่ว่าอันจารึกจริงๆนั้นก็ตอนนี้ก็ไปอยู่ที่ พิพิธภัณฑ์นะครับแต่ผมก็ได้แต่ซีล็อกมาแล้วก็มาสถานที่จริงนะครับ เดี๋ยวว่าจะให้ดูนะครับ มันมีจารึก ที่ การ ระบุถึง ชนชั้นต่างๆนะครับ ที่มาของคำว่านายนะครับแต่สมัยก่อนเขาจะเขียนว่าไตนะครับ เดี๋ยวผม ซีล็อกมาแต่ว่า